ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้ากับคุณจักรเพชรกุลทองแล้วค่ะ วันนี้คุณจักรเพชรจะพาไปดูสีสันงานแต่งของผู้ประกาศ
ครับ
แต่จะเป็นใครนั้นติดตามในช่วงแก๊กๆค่ะ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากกับช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ครับไปดูการตัดผมที่ว่ากันว่าเป็นการตัดผมที่เร็วที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าลูกค้าคนนี้หลับตาปุ๊บลืมตาปั๊บก็ตัดผมเสร็จแล้วครับ
ไม่รู้ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนก็ดูเด้พริ้มเลย นี่ขนาดตัดผมอยู่นะเนี่ย แต่เด็กชายเศษชันสอนนักเรียนโรงเรียนวัดตาลเจ็ดช่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองก็ยังหลับได้หลับดีจนช่างเขาตัดเสร็จแล้วนั่นน่ะ
โอเค รูปหล่อ Hello, how are you? Hello, are you okay?
อ้าวเอาเข้าไป นี่ตัดผมนะไม่ใช่ผ่าตัดหลับอย่างกระโดนยาสลบมาอย่างนั้นแหละ
น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมน้ำท่วมโอ้โหน้ำท่วมแล้ว
โดเด้ต้องใช้มุกเนี้ยถึงจะฟื้นน่ะ เรียกได้ว่าเป็นสีสันของการฝึกตัดผมนอกสถานที่ของนักเรียนโรงเรียนสารพัดช่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ทำให้น้องคนนี้เคลิ้มหลับซะจนอาจจะคิดว่าที่มาตัดผมวันนี้ตกลงเรื่องจริงหรือว่าความฝันกันแน่นะฮะ
แก๊กต่อไปนี้ครับคราวนี้ไปดูเด็กน้อยในต่างแดนกันบ้างที่งานนี้เขาโดนอำโดนแกล้งชนิดที่ว่าเล่นกันซะเนียนเลยทีเดียวครับ
เป็นไงอึ้งเลยละสิร้องสะสมจริงขนาดเนี้ย แกล้งได้เนียนขนาดเนี้ยอาจจะทำให้หนูน้อยคนเนี้ยเข็ดไปอีกนานเลยนะฮะ นี่
แก๊กสุดท้ายครับไปดูเพื่อนเจ้าสาวผู้โชคดีครับที่ได้ช่อดอกไม้กลางงานแต่งไม่ใช่งานแต่งของใครหรอกครับงานแต่งของคุณเอลินเอมิดาผู้ประกาศของเรานี่เองครับ <laughs> คนกันเองทั้งนั้น
เป็นควันหลงจากพิธีฉลองมงคลสมรสของคุณเอมิด้าชนิดแลผู้ประกาศสาวช่อง True4U ที่เข้าประตูวิวาห์แซงหน้าก่อนใครเพื่อน งานเนี้ยจึงทำให้ผู้ประกาศสาวอีก2คนยอมไม่ได้คุณณัชยาสงวนสุขและคุณวรุณวรรณวราสิน ขอแย่งช่อดอกไม้เพื่อจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปกับเขามั่ง เป็นไงลีลาโยนดอกไม้ของเจ้าสาว เล่นสนามเต็มหน้าเพื่อนเลยนั่นน่ะ แต่พอถึงคราวที่เจ้าสาวเอาจริง โอ้โห นี่ขนาดอยู่หลังสุดคุณณัชยาก็ยังโชคดีที่อาจจะได้สามีเป็นคนต่อไป กลายเป็นหนึ่งใน8เพื่อนเจ้าสาวผู้โชคดีที่ได้ช่อดอกไม้พิเศษในงานเนี้ย ส่วนเพื่อนเจ้าบ่าวและหนุ่มๆในงานก็ไม่ยอมน้อยหน้า ขอมาแย่งกล่องของขวัญพิเศษจากเจ้าบ่าว ที่ทำให้ใครบางคนมีความหวังว่าอาจจะได้เป็นเจ้าของ เป็นไงตัวสั้นและก็ยังดันไปอยู่ข้างหลังอีกอดเลยไหมล่ะ งานเนี้ยเจ้าของขวดน้ำสีอัมพันธ์จึงตกเป็นของเพื่อนเจ้าบ่าวเลยนะครับ โอ้
เสียดายนะครับที่งานนี้คุณภาวินีไม่มาด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็อาจจะได้เป็นเจ้าของขวดเจ้าของช่อดอกไม้แบบคุณณัชยาก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับงานนี้ไม่ทันเอาไว้งานหน้างานคุณณัชยานะครับไม่ใช่งานคุณเอมิด้านะครับและทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊กวันนี้ผมและทีมงานไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณจักรเพชรกุลทองด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณจักรเพชรเรื่องอะไรครับ
ค่ะอะไรคะ
ขอบคุณคุณจักรเพชรเรื่องอะไรครับ
ขอบคุณนะคะที่มีมุกมาให้เราดู
อ๋อนึกว่าข้อความที่ฝากมาให้คุณภาวินีด้วย
อ๋อให้คุณนัชยาดีแล้วค่ะ
<laughs> นะครับ